เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูกทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Crypto Ball Z on VMix Yogang Global m i a โฟ เอ สาม Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับเอาล่ะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม God Legacy Alchemist นะครับ สำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Idle RPG นะครับ ให้เราจัดทีมไปต่อสู้นั่นเองเนาะ ตอนนี้เนี่ยจะเปิดทดสอบนะครับ เฉพาะ iOS นะ ฟังไม่ผิดนะครับ เปิดทดสอบเฉพาะ iOS ซึ่งปกติแล้วนะ เกมมือถือถ้าเกิดทดสอบเนี่ย ส่วนใหญ่ Android จะทดสอบก่อนใช่ปะแต่ว่าอันนี้จะเป็น iOS นะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะโหลดเนี่ย ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ สามารถที่จะใช้ในส่วนของ Test Flight นะครับ โหลดไปได้นะครับผม แล้วก็ผมจะมีโค้ดมาด้วยนะ เออ อยู่ใต้คลิปเลยเช่นเดียวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับ อย่างที่บอกเนาะว่ามันเป็นแนวไอดอลนะครับ ก็เราจะเห็นว่าตัวละครเนี่ยมันก็จะทำการต่อสู้ไปตรงนี้นะครับ ตรงหน้าตรงนี้เลยนะครับผม เราสามารถที่จะมากดรับของรางวัลได้นะครับ กดกับตัวนี้นะ เนี่ยไอ้ที่มันเป็นคล้ายๆจระเข้นะครับ ตัวอ้วนเนี่ย มันจะแบบว่าเอ่อของจะลอยมาหามันเนาะ เราสามารถกดติ๊กนะครับ เนี่ยแบบนี้เห็นไหม แล้วเราก็สามารถกดเคลมได้เลยครับผม นี่เราก็จะได้ของรางวัลมาอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของเอ่อตัว Idle นะครับ แล้วก็มันจะมี quest ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยอ่าด้านซ้ายของจอนะครับ เราทำตาม quest นี้สำเร็จเราก็จะได้ของรางวัลนะครับ สามารถกดติ๊กไปได้นะ เนี่ยมันก็จะพาเรามาแล้วนะครับ
No desire means no despair.
อ่า อันนี้คือเขาจะให้เรามาทำการแบบว่าอัพตัวละครเนาะอ่าในส่วนของการอัพตัวละครเนี่ยนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็กดเข้ามาตรงนี้เลยตรง detail ตรงนี้นะครับ กดติ๊กเข้ามาอ่าแล้วก็นี่ครับ กดอันนี้นะอ่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ นี่กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด level up ได้เลยนะครับผมปึ๊บเห็นไหมมันจะมีขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะครับ ก็คือให้เรากดทีเดียวได้เลยนะครับ มันก็จะถึงเลเวลยี่สิบเลยนะครับ กดอ่ะปึ๊บทีเดียวเห็นไหมอ่าพอถึงตรงเลเวลสิบหรือว่าเลเวลยี่สิบเนี่ยนะครับ มันจะมีให้เราอัพ rank นะครับ ตรงนี้เลยแล้วก็กดอัพ rank ได้นี่ครับ เวลาในส่วนของการอัพ rank เนี่ยเราต้องใช้ของด้วยนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยผมไม่มีของนะครับ ก็ลองกดดูนะครับ มันจะบอกเลยนะครับว่าเราสามารถฟิวชั่นได้นะหรืออะไรเงี้ยนะครับเนี่ยของตรงนี้นะครับ ผมก็ไปต่อสู้ไปอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเรามันก็จะได้ของมานะครับ ผมโอเคมาทีนี้เดี๋ยวเรากดเข้ามาตรงนี้นะครับเนี่ยที่มันขีดเป็นสองขีดเจ็ดตรงนี้นะครับ กดเข้าไป มันจะเป็นด่านให้เราไปต่อสู้นะครับผมนี่แบบนี้นะ ในส่วนตรงนี้ก็คือเป็นการจัดทีมก่อนนะครับ เราสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนตัวละครลงได้เห็นไหมว่าเราจะเอาตัวไหนเข้าตัวไหนออกเนาะนะครับ ตัวละครผมมีครบพอดีนะครับ สามารถที่จะสลับตำแหน่งได้นะครับ ว่าจะให้มันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับว่าเนี่ยมันก็จะบอกเลยนะครับ ว่าตัวไหนมันโจมตีตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วตัวเกมเนี่ยเขาจะมีในส่วนของระบบห้าธาตุพื้นฐานเนาะตรงนี้นะครับ อะไรแพ้อะไรนะครับ ดินน้ำลมไฟมืดแสงนะครับผมการแพ้ทางก็ปกติเป็นพื้นฐานปกติเลยนะครับ พอเราจัดทีมเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็กดตรงนี้เลยครับ ตรงไฟตรงนี้นะอ่ากดไปเลยครับ นี่มันก็จะทำการต่อสู้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งมันจะมีในส่วนของตรงนี้ครับอ่ากด auto นะครับ ก็คือเป็น auto skill นะครับ เห็นไหมมันจะมีขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วกดติ๊กได้เลยครับ ให้มันใช้ skill อ่าอันนี้คือเอ่อเรากดเองนะนะครับ ผมเนี่ยประมาณนี้นะครับผมแล้วก็คูณสองนะครับเนี่ยกดไปมันก็จะเร่งความเร็วในการโจมตีขึ้นอ่าประมาณนี้ครับ อันนี้คือผมกดเองนะอ่าถ้าเกิดเปิด auto ก็คือมันก็จะแบบ auto ทุกอย่างนะครับ แล้วก็แค่นั่งดูไปแค่นั้นแหละนะครับผมนี่อ่าบรรยากาศตัวเกมจะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของการต่อสู้เห็นไหมชิวๆไปนะครับถ้าเกิดว่าเราต่อสู้ไม่ไหวอะไรเงี้ยแล้วก็ไปอัปเกรดตัวละครเพิ่มเติมมานะมากด next อีกสักด่านแล้วกันนะครับโอเคมาเลยเดี๋ยวผมจะกดเปิด auto ไปนะครับ แล้วก็เร่งความเร็วไปเลยปึ๊บโอเคนี่ครับ ก็นั่งดูไปเนาะอ่านี่น่าจะต่อสู้ได้ชิวๆนะนะครับผมโอเคเฮ้ยเฮ้ยเริ่มไม่ชิวแล้วเฮ้ยเอายังไงยังไงเหลือตัวละครอยู่แค่นี้โอ้โหโอ้โหไอตัวนักธนูนี่แม่งยิงฟรีเลยว่ะเออได้อยู่ได้อยู่เอาล่ะนี่ไอตัวนี้ครับโอเคนะครับผมยังสู้ได้นะครับ เรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมเวลาเราสู้เสร็จเนี่ยนะครับเราก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมี drop ๆมาให้เนาะโอเค กด return ออกมานะครับ สังเกตว่านะตอนนี้เนี่ย quest ที่ผมกดไปทำนะครับ เรียบร้อยแล้วเพราะว่าผมอัพเลเวลตัวละครถึง ยี่สิบ แล้ว ก็กดรับของรางวัลได้เลยเห็นไหมของรางวัลมันก็จะเข้าตัวเรานะครับ ประมาณนี้เนาะโอเค ต่อมานะครับ เรามาดูตรงนี้อีกทีนึงนะครับ ตรงฮีโร่นะครับ กดเข้ามาอ่ะ
No desire means no despair.
นี่ครับผม ในส่วนของ ตัวฮีโร่เนี่ยนะครับ ก็ตรงนี้น่าจะเอ่ออัพ
So tired.
rank ได้แล้ว นะครับเนี่ย
Only food can recharge my energy.
อ่าถ้าเกิดว่าเราจะอัพ rank เรา ก็กดตรงนี้นะ กดเข้ามาเลยนะครับ เสียงพูดมันจะดังไปเปล่าวะเออนะครับอ่ะก็กดอัพ rank ปึ๊บจัดไปอ่าเราปลด limit เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็จะสามารถอัพไปถึงเลเวลยี่สิบได้ละนะครับ ก็กดอัพได้ต่อนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดจะอัพต่อก็ตามนี้ครับเนี่ย
Becoming a great alchemist.
เออนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่เอ่อพวก
Seems a bit easier than becoming a good cook.
item ต่างๆให้เขาได้นะครับ กดเข้ามาตรงนี้อ่าโอเค กดปุ๊บโอเคครับ กดบวกเข้ามาครับเนี่ยมันจะมี item ให้เราเอ่อใส่อยู่นะครับ item ไหนที่เราใส่ให้กับตัวละครแล้วนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นเห็นปะอ่าว่าตัวละครนี้ใส่แล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมใส่อันนี้ให้เขาครับ กด equip ไป นี่ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็สามารถที่จะทำการแบบว่าเอ่อเพิ่มนะครับความสามารถให้กับอุปกรณ์เราได้นะครับ ตีวงตีบวกอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะกดเข้ามาตรงนี้นะครับ สีเขียวนี่อ่าพอเข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วเราก็จะใช้ของตรงนี้ในการเอ่อเพิ่มนะครับความสามารถนะครับ up level นะครับผมอ่ะก็จัดไปปึ๊บนี่ครับเห็นไหมมันก็จะเพิ่มเลเวลขึ้นมาแล้วนะครับ ประมาณนี้แล้วก็มีใส่ rune ให้ด้วยนะเห็นไหมเราสามารถกดใส่ rune ได้ด้วยเออจะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยปึ๊บอันนี้หมดแล้วของไม่มีนะครับก็ต้องไปหามานะครับผมประมาณนี้เนาะอ่าสามารถฟิวชั่นได้ด้วยนะครับ แต่ว่าอ่ามันยังไม่ปลดล็อกนะครับ ระบบอะนะโอเคนะครับ ประมาณนี้ในส่วนของตัวละคร ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับ ตัวเกมเขาก็จะมีในส่วนของระบบกาชาเนาะนะครับ กาชาให้เรากดเข้ามาตรงนี้นะครับ นี่อ่ะกดเข้าไปเลยปุ๊บนี่มันจะพาเราเข้ามาหน้านี้นะครับ ซึ่งกาชาคืออันนี้นะ กดเข้ามาตรง summon ครับปึ๊บนี่เลยฮะ ในส่วนของการ summon เนี่ยมันจะมีตรงนี้นะครับ summon หาตัวละครแล้วก็อันนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวกดเข้ามาดูก่อนนะครับ มันเหมือนแบบว่าให้เราไปหาของนะนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กดอยู่นะครับ แล้วก็รอเวลา ซึ่งเราสามารถกด boost ได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกด boost ให้ดูปึ๊บนี่ฮะอ่าเห็นไหม boost แล้วเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะได้ของอะไรมานะครับและทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเอ่อไปทำต่อนะครับ มันเหมือนแบบการผสมอาหารหรืออะไรสักอย่างนะนะครับ ผมเนี่ยกดเข้าไป แล้วก็เราจะใช้แต้มตรงนี้ครับเนี่ยอันนี้นะไอตัวนี้นะครับเออก็กดสตาร์ทไปนี่เห็นไหมมันก็จะรวมของมาให้อะไรประมาณนั้นนะครับ เรียบร้อยเห็นป่ะเอออ่ะปึ๊บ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 ประมาณนี้โอเคนะครับ นี่ปึ้งโอเค เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมได้มาเป็นตัวละครด้วยนะครับ บางทีก็ไม่ได้ตัวละครนะมันแล้วแต่นะครับผมโอเค ส่วนต่อมาอ่ะอันนี้ก็เป็นหาตัวละครแล้วนะครับ อีกอันหนึ่งเนาะนี่ครับ summon หาตัวละครเลยนะครับ มันจะมีให้เรา summon อยู่สองแบบนะครับ ก็คือแบบแรกจะเป็นอันนี้ฮะได้เอ่อตัวละครด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะครับ มีโอกาสนะเนี่ยใช้เจ้านี่ครับ ไม่แน่ใจว่าหาจากไหนเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาใช้นี่นะ เพราะว่าผมมีเพชรอยู่นะครับเนี่ยอ่าเปิดสิบครั้งเลยแล้วกันนะครับ ดูว่าจะได้ตัวละครแบบไหนมาบ้าง จัดไปปึ๊บโอเค confirm นี่มาแล้วครับ รวมๆมาเลย โอเคหุยอ่าน่าจะได้ของดีอยู่มั้งมาแล้วครับ โอเค มีสีม่วงๆมาด้วยนะฮะอ่ะเรียบร้อย นี่ไงเห็นไหมตัวม่วงสุดนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับมาแนะนำมาเลย ส่วนตัวไหนที่เป็นตัวซ้ำๆมานะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นเศษชิ้นส่วนมาให้นะครับ แล้วก็ได้พวกนี้มาป่ะเอาไปอัพตัวละครเพิ่มแรงอะไรเงี้ยนะครับผมโอเค เรียบร้อย อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกาชานะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีอันนี้ครับ อ่ะ ลองกดเข้ามาดู ปึ๊บ นี่ ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบว่า เอ่อ พวก quest นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำสำเร็จเนี่ย เราก็กดเคลมของรางวัลไป เห็นป่ะ อันนี้ก็เคลมได้นะครับ นี่ประมาณนี้ เออ เรียบร้อยนะครับ โอเค นี่นี่นี่ได้ของมาอีก อ่า กดเคลมไปต่อนะครับ สะสมไปเรื่อยครับ พอเราสะสมไอ้ตรงเนี้ยเต็มปุ๊บนะครับ แล้วก็จะสามารถกดรับ reward ตรงนี้ได้นะจ๊ะ โอเค ต่อมานะครับ ยังไม่หมดนะ มันจะมีอีกหน้าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรากดเข้ามา นี่ครับ ตรงหน้านี้ก็เอ่อที่มันยังไม่ได้ปลดล็อกเนี่ย มีอีกหลายอย่างเลยนะ ณ ตอนนี้ที่มันปลดล็อกคือแกลเลอรี่ตรงนี้นะครับ ลองกดเข้ามา ในส่วนของแกลเลอรี่นะครับ ตัวละครที่เราได้มาใหม่นะครับ มันจะเป็นสีๆแบบนี้เนาะ ไอตัวที่เรายังไม่ได้นะครับ มันก็จะเป็นขาวดำไปนะครับ ทีนี้เรากดติ๊กเข้ามาที่ตัวละครเสร็จปุ๊บนะครับ
So tired.
มาดูที่ตรง story
Only food can recharge my energy.
นะฮะเนี่ยปุ๊บเห็นป่ะ เราจะสามารถกดรับเพชรได้ด้วยนะครับ ก็กดไปเลย นี่ประมาณนี้ครับ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากนะครับผม เออ โอเค นะ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดออกไปด้านนอกนะฮะ โอเคนะครับผม ต่อมาเนี่ยจะสังเกตเห็นนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ลองกดติ๊กเข้าไปดู อย่างเช่นอันนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นพวกความสำเร็จต่างๆนะครับ กดรับไป นี่ครับผม อ่า เวลาสะสมเนี่ย เห็นป่ะ เต็มตรงนี้นะครับ แล้วก็จะได้ เอ่อ เปิดกล่องด้วย อ่า มันก็จะมีของรางวัลมาให้นะครับ เนี่ย อ่ะ อันนี้ก็กดรับไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของความสำเร็จอะนะ นะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ที่ผมลืมบอกไปนะครับตั้งแต่ต้นว่าในส่วนของการเติมโค้ดเนี่ย ให้เรากดเข้ามาตรงนี้นะครับ เนี่ย ด้านซ้ายมือนะครับ กดเข้าไปตรงตัวละครนะครับ แล้วก็มันจะมี เอ่อ ในส่วนของตรงนี้เห็นปะ รูปกล่องของขวัญนะครับ กดเข้ามาปุ๊บ เนี่ยฮะ เราเอาโค้ดนะครับที่ผมให้มานะครับ จากทางเพจเล่นเกมอะไรดีนะนะครับ เอามาใส่ได้เลยนะครับ ผมใส่เสร็จปุ๊บนะครับ ก็กด confirm ก็จะได้ของมารู้สึกว่าจะเป็นเพชร หนึ่งพัน เพชรนะครับ โอเค ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็น setting นะครับ ก็กดเข้ามาดู อ่า setting ก็จะมีตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ภาษานะครับ ตอนนี้มีแค่ภาษาอังกฤษกับภาษา เอ่อ จีนเปล่าวะ หรือญี่ปุ่นไม่แน่ใจนะครับ ก็ปรับปรับเอานะครับ เรื่องเสียงก็ปรับเอาได้นะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ในส่วนของตัวเกมก็คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนระบบอื่นๆที่ยังไม่ได้ปลดล็อกก็ลองเล่นไปดูแล้วกันนะครับผม โอเค คลิปนี้ถ้าเกิดว่าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ไว้ค่อยเจอกันใหม่ คนที่สนใจก็โหลดได้เลยใต้คลิปด้านล่างนะจ๊ะ ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับผม